สวัสดีค่ะทุกคนพบกับขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ ก็พบกันทุกวันค่ะทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ เป็นครั้งที่ สิบห้า จากทั้งหมด สิบห้า ครั้งแล้วค่ะ Follow Your Heart นะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิมพร้อมกับฉากที่คุ้นเคยนะคะ อืม จริงๆเอ่อ ขวัญตั้งใจที่จะสรุปเก็บตกสองบทสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็คือมีทั้งหมดสิบบทที่ขวัญได้พูดไปแล้วในบท ในบทที่เก้าอ่ะก็คือตอนที่เก้านะคะ กับตอนที่สิบนะคะ ตอนที่เก้ามีชื่อว่าคุณควรจะรักผู้อื่นอย่างไร เพียงยอมรับอย่างที่พวกเขาเป็นก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่สิบเนี่ยมีชื่อบทว่า ภารกิจในชีวิตของคุณไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลก แต่ภารกิจของคุณก็คือการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ทีนี้ขวัญมาเก็บตกบทที่เก้าบทที่สิบเนี่ย อืม ที่ใช้ชื่อ หัวข้อวันนี้ว่าใจดีนะคะ เพราะว่าขวัญคิดว่าสองบทนี้พูดถึงในเรื่องที่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ บทที่เก้าเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการยอมรับคนอื่นอย่างที่เขาเป็นใช่ไหมคะ แล้วก็บทที่สิบเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทีนี้ขวัญรู้สึกว่าคำว่าใจดีอ่ะ หรือจริงๆแล้ว ถ้าคำในแบบเป็นทางการนิดนึงมันจะมีหลายคำมากเลยเนาะ เช่นคำว่าแบบ มีเมตตาใช่ไหมคะ มีคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น อ่า กรุณา อะไรเงี้ย เออ มุทิตาจิต อะไรเงี้ยค่ะ แต่ขวัญว่าคำว่าใจดีอ่ะเป็นคำที่เรียบง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วค่ะ ก็คือตรงตัวเลย ขวัญว่าในท้ายที่สุดแล้วเนาะ สิ่งที่น่าจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำนะ สำคัญมากกว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเลยก็คือว่า เอ่อ ที่เราพูดมาทั้งหมดเนาะ ก็คือเรื่องการทำตามความฝันใช่ไหมคะ การตั้งเป้าหมาย การมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย ขวัญว่าเรื่องนั้นก็โอเค เป็นเรื่องที่เราทำอยู่แล้วแหละ ในชีวิตของเราในฐานะของคนที่มีฝันใช่ไหม แต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่าก็คือเนี่ยค่ะทุกคนก็คือว่า how อะ how to ปฏิบัติต่อผู้อื่นอะ how to ปฏิบัติต่อตัวเองอะ ซึ่งขวัญว่า คำแนะนำที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือใจดี ใจดีกับทั้งตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยนะคะ หมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าใจดีกับผู้อื่นก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือว่า อืม เข้าใจก็คือยอมรับนั่นแหละ เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะ มันมีเหตุปัจจัย ซึ่งสมมุตินะว่าเราไปเจอคนที่เขาทำไม่ดีกับเราอย่างเงี้ย เฮ้ยเราจะไปถือโทษโกรธเขาทำไมอ่ะ ในเมื่อ ในเมื่อ มันเป็นเขาเรียกปัญหาของเขาอะคือที่เขาทำพฤติกรรมแบบนั้นออกมาเนาะเคยได้ยินเรื่องของกระจกเนาะมันคือกระจกสะท้อนโลกภายในของเขาเองนะคะที่เขาโกรธคนอื่นก็เป็นเพราะว่าเขาโกรธ ตัวเขาเองที่เขาเกลียดคนอื่นจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเกลียดตัวเองหรือเปล่าแล้วก็ที่เขาแบบ ทำไม่ดีกับคนอื่นอะมันคือการที่เขาทำไม่ดีกับตัวเขาเองเนาะเพราะฉะนั้นอะ เราอย่าไปโกรธอย่าไปโมโหอย่าไปเคืองเขาเลยนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือความเข้าใจนะคะมีเมตตาจิตนะคะแล้วก็ โอเค สเต็ปเลยจากความเข้าใจก็คือการ มีเขาเรียกอะไรอะ มีความแบบ ไม่ไม่ใช่สงสารไม่ใช่เห็นใจด้วยนะแต่เขาเรียกว่าไงอะ มีความที่เอ่อ เมตตานั่นแหละคืออยากเห็นเขาอะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นใช่ไหมคะอันนี้พูดถึงในมุมของผู้อื่นเนาะหรือแม้กระทั่งว่า คนอื่นเขาทำ ในสิ่งที่ ตัวเราอาจจะมองว่าไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ เออเราก็อาจจะกลับมาตั้งคำถามเนาะว่าคำว่าไม่ดีไม่โอเคอะจริงๆแล้วมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะคือโลกเนี้ยเกิดมาพร้อมกับคำว่าไม่ดีไม่โอเคมันผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกไหมคือมันเป็นเพราะว่ามนุษย์ของเราอะใส่คำพวกนี้เข้าไปนะคะอย่างที่เคยกล่าวไว้ใน อี พี เมื่อนานมาละว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มีความหมายในตัวของมันเองมีแค่มนุษย์เราเท่านั้นแหละที่ไปให้ความหมายกับสิ่งนั้นนะคะเออก็ขวัญก็ยังเชื่อเช่นนั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะทีนี้ช่วงหลังๆเนี่ย ก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นทีนี้ถามว่า มันน่าจะแยกออกเป็นสองส่วนหรือเปล่าว่าอะไรนะ เฮ้ยไอเรื่องของความฝันก็อย่างหนึ่งสิเราก็ต้องพยายามใฝ่ ใฝ่ฝันใช่ไหมไขว่คว้าอาจจะกดแรงดึงดูดปล่อยวางอะไรก็แล้วแต่ส่วนในเรื่องของแบบมนุษยสัมพันธ์ก็อีกเรื่องนึงสิอย่างเงี้ยค่ะ เออมันไม่น่าจะเกี่ยวกันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอได้เรียนรู้หรือได้อ่านหนังสือมาเยอะในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าได้ฟังพอดแคสต์จากเนี่ยแหละโค้ชครูกูรูหลายคนนะคะทำให้ขวัญได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วทั้งสองอย่างอ่ะไม่สามารถแยกขาดออกจากกันได้นะคะเราไม่สามารถที่จะวิ่งไล่ล่าตามหาความฝันของเราได้ โดยการขาด ทักษะเรื่องใจอะเรื่องจิตใจอะเรื่องของความใจดีต่อผู้อื่นและต่อตนเองนะคะเออ ก็ มันสำคัญจริงๆนะคะ ถ้าไงรายละเอียดเนื้อหาว่าเราจะใจดีกับผู้อื่นยังไงเนาะกลับไปดูใน อี พี ครั้งที่ เก้าทับสิบห้า ก็ได้แต่เพียง วันนี้ขวัญอยากจะมาสรุปจริงๆว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะทุกคน ความสำคัญของชีวิตเนี่ยอย่างที่บทที่เก้าบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของวัตถุภายนอกมันไม่ใช่เรื่องของบ้านหรือรถหรือเงินหรือทองสุดท้ายมันกลับมาที่ผู้คนนะคะมันกลับมาที่ว่า เราในฐานะคนคนหนึ่งอ่ะเราทำอะไรให้กับคนบนโลกใบนี้เนาะจริงๆจะบอกว่าทำอะไรให้กับโลกโลกนี้ประเทศนี้แต่สุดท้ายเนี่ยคำว่าโลกคำว่าประเทศเนี่ย มันก็คือพลเมืองมันก็คือประชากรมันก็คือคนหรือมนุษย์นั่นแหละที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนน่ะสำคัญที่สุดแล้วไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าคนหมายถึงว่าในแง่เราเป็นคนคนหนึ่งที่จะอยู่ร่วมกับคนเนาะแล้วก็แน่นอนสิ่งแวดล้อมด้วยสัตว์พืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมสิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่เป็นแนวอืม อยู่รอบเราอะน้ำไฟฟ้าไฟอากาศอะไรเงี้ยอืม ทีนี้ก็เมื่อกี้ค้างไว้ที่ใจดีกับคนอื่นใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือใจดีกับตัวเองนะคะขวัญคิดว่า หนังสือ How to หรือพัฒนาตัวเองในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มกลับมาเน้นเรื่องนี้แล้วก็คือความใจดีกับตัวเองนะคะขวัญอาจจะไม่ได้พูดลงลึกเยอะเพราะว่าถ้าทุกคนลอง search คำว่าใจดีกับตัวเองในแบบทุกแอปเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok อะค่ะขวัญเคยเห็นแม้กระทั่ง กระทั่งแบบ เขาเรียกอะไรคำคนยอดนิยมอะคำว่าใจดีกับตัวเองนะคะถ้าทุกคนลอง search ในหลายๆแอปเหล่านี้ทุกคนก็จะเห็นเนื้อหาแหละว่า how to ทำยังไงได้บ้างเอออาจจะแบบกล่าวชื่นชมตัวเองนะให้อภัยตัวเองนะ อ่ามองตัวเองในแง่ดีนะปล่อยให้ตัวเองได้ผิดพลาดได้ล้มได้เรียนรู้อะไรประมาณเนี้ยทีนี้สิ่งที่ขวัญอยากจะมากล่าวสรุปจริงๆในที่นี้นะคะก็คือว่าความใจดีกับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้พอๆกับการใจดีกับคนอื่นอืม ไม่ว่าจะในในแง่มุมไหนแหละไม่ว่าจะ ใจดีกับตัวเองเช่นนะเราทำงานพลาดเราไปไม่ถึงฝันเราเลิกไม่มีวินัยสมมติใครก็ตามที่ ไม่มีวินัยแล้วแบบเกิดโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็อย่าโทษตัวเองเลยใจดีกับตัวเองก็แค่เอาใหม่ล้มก็ไม่เป็นไรล้มแล้วก็แค่ลุกลุกแล้วก็แค่เริ่มใหม่นะคะแล้วก็อ่าเมื่อกี้เรื่องงานเรื่องความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องภายนอกใช่ไหม ชื่อเสียงเงินทองการยอมรับทีนี้เรื่องความสัมพันธ์บางคนอาจจะทำ ถ้าในภาษาแบบสามมิติอะโลกสามมิติคือแบบทำผิดหรือทำสิ่งที่ไม่ดีในความสัมพันธ์เนาะเช่นอาจจะงี่เง่าหรือเปล่าหรืออาจจะ เจ้าชู้หรือเปล่าหรืออาจจะพูดจาไม่ดีกับกับคนที่รักกับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะในเมื่อแบบเรารู้ตัวแล้วแน่นอนเรา take action กับคน คนอีกฝั่งหนึ่งก็คือขอโทษปรับความเข้าใจอะไรก็ว่าไปแต่อย่าลืมว่าแบบ ใจดีกับตัวเองก็คือกลับมาโอเคให้อภัยตัวเองว่าเออเราเป็นคนแบบนี้เนาะที่ผ่านมาเราทำตัวงี่เง่าเราใช้คำพูดที่รุนแรงกับคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็โอเคเหมือนเดิมเริ่มใหม่นะคะเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกเรารู้แล้วว่าเราผิดตรงไหนโอเคเราน่าจะไม่โอเคที่ตรงนี้ถ้าอย่างนั้นเราจะขอ ปรับเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นโดยการที่ ไม่ ไม่ทำแบบเดิมนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ วันพรุ่งนี้ฉัน อ่า จะค่อยๆเขาเรียกอุดรูรั่ว สิ่งที่เป็น ข้อเสียจุดอ่อนของเราไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อ วันหนึ่งอ่ะ ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาค่ะ วันหนึ่งเราก็ต้อง ดีขึ้นในแทบทุกด้านแน่นอน ขวัญเชื่ออย่างนั้นนะคะ โอเค มีประเด็นเพิ่มเติมอะไรอีกไหมเนาะ ก็ สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของการกลับมาที่ข้างในของตัวเองนะคะ จริงๆขวัญว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มองแต่เรื่องแบบตามชื่อว่าก้าวไปตามใจฝัน แต่ขวัญว่ามีเรื่องหลายเรื่องมากๆ เรื่องทางจิตวิญญาณก็อยู่ในนี้ เรื่องทางแบบ จิตใจหรือจิตวิทยาเนาะ บางบางทีเวลาเราฟังเรื่องเนี้ยนานๆเข้าอ่ะทุกคน เออ เรา เราจะเห็นน่ะ คือเราจะเห็นว่าหนังสือเล่มไหนที่เขาลึกไปถึงระดับจิตวิญญาณอะไรเงี้ย บางเล่มก็อาจจะไม่ถึงจิตวิญญาณแต่ในระดับแบบจิตวิทยาที่เป็นแบบเชิง scientific อะค่ะ แนววิทยาศาสตร์ บางเรื่องก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องจิตใจด้วยซ้ำ บางเรื่องก็จะเป็นแบบภายนอก แต่ขวัญว่าในทุกๆอย่าง ในทุกๆการกระทำหรือแม้แต่การตั้งเป้าหมาย เพื่อให้เราก้าวไปสู่สิ่งที่เราใฝ่ฝัน หรือก้าวไปตามใจฝันเนี่ย มันขาดมิติใดมิติหนึ่งไม่ได้นะคะ แล้วอีกมิติหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาเนาะ มิติทางสุขภาพร่างกายเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไล่เรียงเนาะ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะคะ มิติทางภายนอกหรือ physical เนาะใช้คำนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การวางแผน การลงมือทำ การมีวินัย การฝึกฝน การแก้ไขจุด เอ่อบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่น ถ้าเป็นเทรดเดอร์ก็อาจจะจดบันทึกการเทรดแล้วก็เก็บสถิติใช่ไหม ถ้าเป็นแบบ สมมตินะ เป็นฟรีแลนซ์รับทำ เอ่องานอิสระก็อาจจะพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ขวัญ เอ่อรวมสุขภาพร่างกายไว้ใน physical ด้วยนะคะ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ นอนพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ย หนึ่งคือมิติทาง physical เนาะ สองคือมิติเกี่ยวกับ psychological ก็คือจิตใจ จิตใจในแง่จิตวิทยาแบบวิทยาศาสตร์นะคะ เช่น การเข้าใจ ผู้อื่น การเข้าใจตัวเอง ทักษะมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งอันเนี้ยก็ยังเป็นแบบเขาเรียกโลกสามมิติอยู่อะแบบโลกโลกอยู่นะคะเอ่อ how to แบบสื่อสารยังไงให้จับใจอะไรเงี้ย เออ และสุดท้ายนะคะ อันที่สามซึ่งขวัญว่าครอบคลุมทุกอย่างเนาะ ก็คือมิติทาง spiritual นะคะ หรือว่า อ่า จิตวิญญาณ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรอะ อืม การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงที่สุดของเรา หรือที่เรียกว่า higher self ใช่ไหมคะ หรือ เอ่อ มิติ จิตวิญญาณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบรับรู้ว่าเราเกิดมามีภารกิจอะไรบนโลกใบนี้ หรือมิติเนี่ย ในเรื่องของ compassion ความใจดีมีเมตตากับผู้อื่นนะคะ ซึ่งหลาย ๆ อย่างเราจะไม่เจอในหนังสือเรียนนะหรือหนังสือจิตวิทยา มิติทางจิตวิญญาณส่วนมากจะเจอในหนังสือเกี่ยวกับศาสนา แต่ขวัญว่าเราอาจจะไม่ต้องแบ่งแยกเป็นศาสนาโน้นนั้นนี้ก็ได้ เราเรียกรวม ๆ ว่าเอ่อเอ่อ spiritual context อะก็คือแบบเอ่อ spiritual dimension นะคะ มิติทางจิตวิญญาณนี่แหละที่แล้วแต่ใครจะตีความแต่มันคือโลกภายในมันคือแบบโลกที่มองไม่เห็น แต่ว่ามันแบบ ส่งผลมากนะคะ ส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของเรานะคะ ทั้งในแง่ความคิดความรู้สึกและการกระทำเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับ เล่มนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วสำหรับพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวขวัญก็กลับไปสู่ อี พี เกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งร้อย เคล็ดลับยกระดับความสุขเนาะสำหรับ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจขวัญว่ายังพอหาซื้อได้นะคะเออแปลไทยอาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะมีขายอยู่พอสมควรนะคะ อาจจะร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือจาก อของต้นตำรับจากอเมริกาเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะแบบใจดีมีเมตตากับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า เราเกิดมามีชีวิตเดียวเนี่ย เราได้ทำสิ่งที่เราใฝ่ฝันหรือยังนะคะ ได้เริ่มหรือยัง ถ้ายังขวัญว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มลงมือทำค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ